โอ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิสงสัยจะเป็นคนบ้าห่างๆไว้
เฮ้ย
ห่างๆไว้
พูดอย่างนี้กับท่านเขาได้ไงว่าคนบ้าทำไมขี้เกียจหายใจอยากตายหรือไงฮะ
ใจเย็นๆขอที่
อืม
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
เอายังไงครับท่าน
หมายความว่าอย่าทะเลาะกันเขาเรียกว่าขอที่
เออ
อะไรของมึงเนี่ย
เอาก็ขอทีไงครับ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อครับ
สงสัยคนบ้าอย่าไปยุ่งเลยเราเก็บแรงไว้ฮันนีมูนวันนี้ดีกว่านะคะ ไปค่ะ
เฮ้ย
บ้ากามเอ้ย
อะไร ไม่ใช่ผู้หญิงไอ้ผู้ชายมันน่ากินมากเลยครับท่าน
โอ้อยากกินผู้ชาย
เจ้าพระคุณ ขอให้บริษัททัวร์ของเราจงเฮงๆดีๆแบบนี้ไปตลอดนะเจ้าพระคุณ
ขอบใจจ้ะพ่อขอให้กิจการของพ่อเฮงเฮงเฮงรวยรวยนะคะ
ขอบคุณจ้ะแม่ เด็กบ้าเอาคืนแม่นางกวักไปเลยบาปกรรม
ยังไงตกตอนเย็นเนี่ยก็ต้องเป็นของหนูอยู่ดีอ่ะจะช้าจะเร็วยังไงหนูก็ต้องได้กิน
ถวายก่อนแล้วเดี๋ยวเขามาลาทีหลังมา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 นั่งคุยกับ
เฮ้ยว่าแต่วันนี้พ่ออารมณ์ดีเป็นพิเศษ ได้เหยื่อมาอีกแล้วใช่ไหมคะพ่อ พ่อวิสามานของหนู
นี่ฉันชื่อสามนไม่ใช่ว่าสามาน
ก็เหมือนกันแหละพ่อ
มันจะเหมือนได้ไงสามานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
เออนายท่านครับเออนายท่านจะมาตามภรรยาท่านกับคุณชายยังไงล่ะครับ
เอา จะไปยากอะไรเราก็แขวงตัวมาที่บริษัททัวร์นี่ไง
เอ้า ไม่เกี่ยวอะไรกับครับ
เอาแฝงตัวมาในนี้มันก็พาเราเที่ยวไปทั่วประเทศนะเผื่อเราไปเจอทักสถานที่หนึ่งลูกฉันกับเมียฉันอาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้
โอ้นี่จะมาตามลูกตามเมียหรือจะมาเที่ยวทัวร์กันแน่ครับ
มันก็เที่ยวไปด้วยแล้วก็ตามไปด้วย
อ๋อ
ถ้าบุญพาวาสนาส่งก็อาจจะได้เจอกัน
อ๋อครับท่านอ่ะงั้นงั้นเชิญเลยครับ
ไปไป
เชิญครับ
อุ้ย
เหยื่อมาแล้วพ่อ
ชาวต่างชาติซะด้วย ทางนี้เดี๋ยวพ่อจัดการเอง เดี๋ยวพ่อจัดการเองไปไปไป Welcome Welcome ฮัลโหล
โทรหาใครครับ
ผมทักทายครับ
อ๋อผมพูดไทยได้ครับ
อ๋อ
ขอแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อโจนาธานเป็นคนรับใช้ของท่านและนี่คือท่านเขา
Sit down sit down Sit down please.